หายป่วยกลับมาแก้บน ถวายละครรำหลวงพ่อสมหวัง แถมได้เลขมงคลหางประทัด 391 และ 33
วันที่ 23 มกราคม 2568 ที่วัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวัง อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณวันนีเนติสุนทร หรือคุณเล็กอายุ 61 ปีชาวจังหวัดราชบุรี ได้นำผ้าไตรจีวรและชุดสังฆทาน 8 ชุดพร้อมปัจจัย และละครรำคณะฉลองศิลป์ถวายแด่หลวงพ่อสมหวัง พระพุทธรูปปางมันวิชัยองค์ใหญ่ของวัดกลางบางพระ ที่หลวงพ่อพุฒอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระ เกจิดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีสร้างขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณพระ และเพื่อให้ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ให้ชาวบ้านเข้าวัดทำบุญสวดมนต์มาช้านาน และมักจะประสบความสำเร็จ สมหวังตามๆกันในแต่ละเรื่องราว อย่างกรณีของคุณเล็กชาวราชบุรีท่านนี้ก็เช่นกัน ได้เคยมากราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้าย ด้วยการนำธรรมเข้ามาช่วยทางจิตใจ ควบคู่กับการรักษาพยาบาลของแพทย์จนกระทั่งหายจากโรคร้ายนั้น ร่างกายเป็นปกติดีสุขภาพกายสุขภาพใจดีขึ้นตามลำดับ จึงได้มาถวายละครรำตามที่บอกกล่าวไว้ พร้อมกับผ้าห่มองค์หลวงพ่อยาว 32 เมตร พร้อมด้วยผ้าไตรจีวรและชุดสังฆทาน 8 ชุดตามคำที่เคยกล่าวไว้ นอกจากนั้นคุณเล็กยังจุดประทัดถวายแด่หลวงพ่อสมหวังเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัย พร้อมได้เลขมงคลหางประทัด 391 และ 33
หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
บูชา
บูชา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อ
จงเป็นไปเพื่อ
ประโยชน์
ประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สา
เลยครับมานี่เลยมานี่เลยนี่เลยนี่เลยครับนี่เลยมาเลยครับเข้ามาเลยครับอ้าวเอาเลยดีๆนะครับ
โอ้เลยครับโอ้เลยครับโอ้เลย
ยายมายายยายมานี่มาใกล้ๆโอ้ซองหล่นเอาเลย
โดยสทสุนทรละเอียดและเจ๊แบม อุทิศคุณงาน ควบคุมและดูแลทีมงานครับ
แพ้ด้วยแรงแห่งบุญ ขอให้ข้าพเจ้าได้มีกำลังร่างกายกำลังทรัพย์ ไว้ดูแลบุตรหลานและบริวารประกอบคุณงามความดี นับตั้งแต่ต่อบัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ